ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาช่วยทำการบ้านหุ้นเนาะอืมตอนแรกว่าจะช่วยทำห้าตัว แต่ว่ามีเพื่อนขอมาเกิน แล้วก็ตินปิดคอมเมนต์ไม่ทันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูไปเท่านี้เลยแล้วกัน มาตัวแรก KKP เนาะ KKP มันก็เป็นหุ้นแบงค์เนาะ ขอดูแบบภาพรวมก่อน จริงๆ เวลาเราจะดูตัวไหนเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจำไม่ได้ว่ามันอยู่ sector ไหน หรือว่าหุ้นใน sector ไหนมันเป็นยังไงเนี่ย เราควรดูกราฟ sector ก่อนนะว่ากราฟ sector เป็นไง ว่าแบบโดยรวมของอุตสาหกรรมอ่ะมันเป็นไง คือตอนนี้เซ็ตมันขึ้นก็จริง เซ็ตมันขึ้นก็จริง แต่ว่าแบงก์อ่ะ จริงๆมันจะดูย่ำแย่กว่าเพื่อนนะ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบ laggard สุดท้าย คือถ้าเซ็ตมันขึ้นไกลโอเคแบงก์อาจจะโดนฉุดขึ้นก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดตามแนวโน้มอะเนาะ แบงก์ก็ยังอยู่ล่างๆทั้งที่ตัวอื่นมันจะพุ่งขึ้นข้างบนกันกันไปหมดแล้วอ่ะอ่ะฮะ ทีนี้เรามาดูรายตัวของมันเองเนาะ KKP KKP นี่งบมันออกยังนะ ตินขอปรับปรับจอปรับไปปรับมานิดนึงนะ จริงๆ จอนี้มันเป็นจอที่ตินคุ้นที่สุดเพราะตินดูอย่างอื่นประกอบไปด้วย แต่ว่าตินลองดูแล้วถ้าเกิดตินเปิดจอนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ คนที่ดูผ่านโทรศัพท์อ่ะน่าจะมองไม่เห็นเพราะโทรศัพท์น่าจะแบบว่าเล็กอะไรแบบนี้ KKP จริงๆหน้าเหมือนหน้าตาเหมือนนี่เลยนะ หน้าตาเหมือนกราฟ sector เลยนะ แสดงว่าแบบเออมันวิ่งตามกัน มันวิ่งตามกันอ๋อถ้าเกิดสมมติว่าเป็นติน KKP ตินอาจจะรอเทรด break break ตรงนี้เนาะ break เฉียงอันนี้ แต่ว่าอืมถ้าเอาจริงๆคือคือไม่ค่อยเชียร์ถ้าเกิดเราไม่จำเป็นต้องเล่นเท่าไหร่นะตอนนี้ถึงแม้ว่า พี บี วี จะต่ำถึงแม้ว่า พี อี จะต่ำแต่ว่าแบงก์ยังไม่ค่อยมาแล้ว KKP ก็แบบว่าลงมายาวมากเลย คือมันเหมือนจะได้เก็บต่ำก็จริงอะแต่ว่าแบบเออมันมีความเสี่ยงสูงกับอุตสาหกรรมแบงก์เนาะมันมันไม่ได้เสี่ยงที่รายตัวนะ หุ้นตัวนี้คือหุ้นติด top class หนึ่งในสามในใจตินของกลุ่มแบงก์เลยนะ แต่แค่ว่าอุตสาหกรรมแบงก์อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ sector นี้ตินก็เลยจะไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจหุ้นหุ้นที่เป็นแบงก์นะ ถ้าเอาจริงๆก็คือถ้าพูดตามตัวก็คือแบงก์ตอนนี้ไม่ชอบไม่ชอบทุกตัวนั่นแหละ <laughs> ไม่ชอบทุกตัวของของแบงก์เลย เพราะว่าตินกลัวปัญหาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ macroeconomic ของแบงก์มากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาของรายตัว แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นตัว top สามในใจนะ top สามในใจ TIPCO KKP แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวทางเลือกอื่นๆ เดี๋ยวดูอีกทีนึง แต่ตัวนี้อยู่ในมุมมองอยู่แล้วแหละ แต่แค่ว่าตอนนี้ยังไม่อยากเล่นแบงก์ ตัวถัดมาเป็น ที เอฟ จี ที เอฟ จี ที เอฟ จี ให้ตินเดาไว้ก่อนเลยว่าตินอาจจะชอบนะ เพราะว่า เออเคยบอกหลายรอบแล้วว่าไตรมาสนี้ตินจะอยู่กับ food ตินจะอยู่กับ food อือหือ ก็เป็น Dow Theory ธรรมดาเนาะ ที เอฟ จี อือหือ Dow Theory ยังไง สมมุติว่าเรา อ่ะ สมมุติว่าเราใช้ Sto ช่วยตัวหนึ่ง เนี่ย อ่ะ Sto ภาพเล็กแล้วกัน time frame หกสิบแล้วกัน ปึ๊บ มันจะได้เห็น cycle เล็กชัดๆนิดนึง นี่อย่างเงี้ย ตรงนี้เป็น high ตรงนี้เป็น high เวลามันพักฐานเหนือ high ก่อนหน้าได้อย่างเงี้ย ให้เราตีความว่ากำลังของ uptrend แข็งแรง อันนี้หางขีดไม่นับแล้วกันเนาะ เนี่ย ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ย ขึ้นไปทำ high ตรงนี้ แล้วก็ย่อ แล้วขึ้นไปทำ high ใหม่ แล้วก็ย่อ แล้วขึ้นไปทำ high ใหม่ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเทรดตาม Dow Theory ธรรมดา ธรรมดาพื้นๆเลยอ่ะ คนที่เทรด ที เอฟ จี ที่เป็น time frame เล็กอ่ะ ก็ยัง ถือชิล เรียกว่าถือชิล ถ้าเกิดคราวหน้ายังพักฐานเหนือ high ก่อนหน้านี้ได้ก็ยังถืออยู่อยู่ดีครับ ถืออยู่อยู่ดีเนาะ ถืออยู่ดีก็จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ จริงๆ ที เอฟ จี นี่คือแบบว่า เออไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดคาดอะไร ไม่ได้ผิดคาดอะไร ก็ ถือไปตาม ถือไปตามแนวโน้มครับ ถือไปตามแนวโน้มธรรมดา ก็แค่นี้ แล้วก็เอ่อดูงบนิดหน่อยแล้วกัน ว่ามันออกอย่างช่วงนี้เวลาดูต้อง ต้องดูงบประกอบไปด้วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางตัวมันทยอยออกแล้ว บางตัวก็ยังไม่ออก แล้วก็ อี ฟิน จะอัปเดต เอ่อ ช้าไปวันหนึ่งอะนะ บางทีแบบดูวันนี้ปุ๊บ แต่ อี ฟิน ยังไม่อัปเดต แต่พรุ่งนี้อาจจะค่อยมาอัปเดต มันก็อาจจะทำให้ข้อมูลมันเปลี่ยน อ๋อ อันนี้ยังไม่มานะ ที เอฟ จี ก็ยังไม่มา ฟู้ดก็ยังแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงแข็งขัน วันนี้นะ ฟู้ด ฟู้ดก็แข็งแรงแข็งขันดี อ่า หุ้นในฟู้ดก็มาหลายตัวนะ ความจริง ฟู้ดจริงก็ชอบ แต่ว่าตอนนี้ถ้าถามว่าซื้อได้ไหม เออไม่ค่อยเชียร์ซื้อเท่าไหร่ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้เทรด ไม่ได้เทรดภาพเล็กนะ หรือจริงถ้าเกิดเทรดภาพเล็กมากก็ต้องรอย่อ รอย่อเป็น buy on dip หรืออะไรแบบนี้ไปแล้วล่ะ มัน มันมาซื้อ run ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคนที่เขาต้นทุนดีกว่าเราอ่ะ มันเปอร์เซ็นต์มันเยอะแล้ว เปอร์เซ็นต์มันเยอะแล้ว เนี่ย มันอาจจะไถขึ้นไปต่อได้นะ ไถขึ้นไปต่อได้ ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ข้างบนนานมากพออ่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อ่ะ ของ ของ time frame day เนี่ย cross กลับไปขึ้นได้ แล้วทีเนี้ย ที เอฟ จี ก็น่าจะลอยลำ ลอยลำคือแบบว่า เออโอกาสที่จะ cross กลับมา มันจะน้อย ถ้าไม่โดนแบบทิ้งหักฟาดแบบเร็วๆภายใน สองสาม วันนี้นะ คือตอนนี้มีเรื่องพะวงเกี่ยวกับเซ็ตนิดหน่อย แค่นั้นเองกลัว คือมันไถเดเวลามันไถ diver เนี่ย มัน มันมีความน่ากลัว มันจะทิ้งหัก ทิ้งหักแบบหักคอฟาดลงมาเนาะ มันก็เลยจะทำให้ตรงนั้นมีพะวงนิดหน่อย จริงๆ ที เอฟ จี เนี่ยมันมีอยู่อีกเรื่องนึงด้วยที่ตินแบบ เอ่อมีลางสังหรณ์แล้วกัน มีลางสังหรณ์ก็คือ ที เอฟ จี เนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมี ที เอฟ จี วอ หนึ่ง ที่แปลงสภาพไม่สำเร็จ เวลาแปลงสภาพไม่สำเร็จเนี่ย เอ่อปริมาณ supply หุ้นใหม่ไม่เกิดไม่เกิด แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเก่าอ่ะไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกกระจายออกไปให้กับนักลงทุนใหม่ แสดงว่าคนเก่าอ่ะเขาก็ยัง เรียกว่า พูดไงดีอ่ะ ไม่มีการ ขายส่วนของผู้ถือหุ้นให้กับนักลงทุนใหม่อ่ะฉะนั้นส่วนของผู้ถือหุ้นเก่าอ่ะมันยังคงเดิม แล้วมีโอกาสที่ถ้าเกิดแปลงสภาพไม่สำเร็จเนี่ยมีโอกาสที่เออ จะพูดพูดพูดยังไงก็กลัวผิดนิดนิดหน่อยเหมือนกันตรงนี้ เออมีโอกาสที่ราคาเนี่ย ของตัวหุ้นแม่ไปเลยอ่ะก็อาจจะกลับไปไปขึ้นได้นะ เพราะว่าเกมมันไม่ได้เปลี่ยน เกมของ game theory มันไม่ได้เปลี่ยนไปนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า warrant ถูกแปลงสภาพสำเร็จอ่ะมันจะทำให้มีส่วนของผู้ถือหุ้นใหม่อ่ะเข้ามาแล้วก็ supply หุ้นส่วนเกินอ่ะมันจะเยอะกว่าปกติ แล้วทำให้หุ้นแม่มีโอกาสที่หลังจากแปลงสภาพไปแล้วอ่ะมันจะขึ้นยากกว่าเดิมอันนี้ติงไกด์ให้นะไกด์ให้เกี่ยวกับ ที เอฟ จี เพราะว่า ที เอฟ จี วอ หนึ่ง เมื่อไตรมาสที่แล้วตินดูแล้วมันแปลงสภาพไม่สำเร็จ อ่า เค KCE เนาะ KCE ก็เป็น หุ้นที่ทำชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่จริงๆแล้วข่าวไม่ดีค่อนข้างเยอะนะข่าวไม่ดีค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่าเงินบาทเรา ตอนแรกก็แข็งโป๊กแล้วก็ทำให้แบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำให้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ ถ้าอัปเดตเอาข่าวล่าสุดที่ตินก็อ่านอ่านจาก feed มามันก็เหมือนกับประมาณว่า เอ่อ demand มันลดลงเนาะ demand มันลดลง demand มันลดลง ถ้าคนที่ตัดสินใจซื้อด้วย พี วี วี หนึ่งเท่าอ่ะโอเคมันก็ถูกอยู่แต่ว่าซื้อแล้วห้ามลุ้นห้ามลุ้นเยอะอ่ะห้ามลุ้นว่ามันต้องแบบต้องขึ้นเร็วต้องขึ้นแรงหรือต้องขึ้นทันทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าซื้อแล้วยอมโดนแช่ได้ก็โอเคเพราะว่ามันมี overlap low ก่อนหน้าเวลามัน overlap low ก่อนหน้าอย่างเงี้ยมันก็แสดงถึงว่าโอเคแนวโน้มของขาลงเนี่ยเริ่มอ่อนแอแต่ว่าถ้าพูดตามตรงนะมันก็แสดงว่าอ่อนแอมาตั้งนานแล้วแต่มันก็ยังไม่หยุดนะ จริงๆตินมองว่าอืม ถ้าเกิด ให้ดีจริงๆอ่ะ ต้องซื้อตอนที่มีโอกาสที่ค่าเงินบาทจะกลับไปอ่อนมากอ่ะถ้าเกิดแบบนั้นอ่ะมันจะค่อนข้างได้เปรียบแต่ตอนนี้ค่าเงินบาทมันจะอยู่กลางๆนะอยู่กลางๆก็คือ ก็คือตอนนี้มันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่บาท ยู เอส เนี่ยมันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่เวลามันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่เนี่ยมันมาอยู่ตรงเส้น moving average โอเคมันอาจจะหักลงมาก็ได้หรือมันอาจจะเด้งกลับขึ้นไปก็ได้มันตอนนี้มันยังไม่มีแนวโน้ม ชัดเจนเท่าไหร่เกี่ยวกับค่าเงินที่จะทำให้ให้หมวด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบจาก demand ของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ลดลงจากโควิดเนาะตินก็ ยังไม่ชอบกลุ่มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่เท่าไหร่นะคือไม่ใช่ว่าไม่ถูกนะถูกแต่ว่าตอนนี้หุ้นถูกมันก็เยอะอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันซื้อแล้วมันเสี่ยงโดนแช่ TIPCO นะ TIPCO ก็คือ Tasco TIPCO ก็คือ Tasco นั่นแหละ อือฮึคือจริงๆถ้าเกิดเราเพิ่งมาเทรดใหม่ๆเราอาจจะคิดว่าแบบเอ้ย TIPCO ก็คือทำน้ำผลไม้ TIPCO หรือเปล่าจริงๆแล้วเวลาเราเปิดกราฟ TIPCO เราต้องคิดว่ามันคือ Tasco ทาง fundamental นะ Tasco ที่ทำถนน เพราะว่า TIPCO ก็คือผู้ถือหุ้นของ Tasco อือหือ อันนั้นมันจะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันถูก แต่ตอนนี้ราคาน้ำมันมันมันมีโอกาสเป็นขาขึ้นนะ ตอนนี้ตัวราคาน้ำมันเลยนะ มีโอกาสเป็นขาขึ้น เวลาตัวตัวราคาน้ำมันมันมีโอกาสเป็นขาขึ้นเนี่ย มัน เรียกว่าไงเดีย เรียกว่าต่อจากนี้ไปอีกนิดหน่อยอ่ะ ถ้าเกิดน้ำมันมันขึ้นจริงอ่ะ มันจะทำให้ มันจะทำให้ทิป TIPCO อ่ะหรือว่า Tasco อ่ะ ไม่ค่อยได้ได้ประโยชน์จากต้นทุนต่ำเท่าไหร่นะ แต่ว่าโอเคมันก็ได้ประโยชน์จากต้นทุนต่ำมายาวนานนี่แหละ แล้วงบก็อาจจะค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่ามันจะดีเดี๋ยวด่าหรือเปล่าจริงไม่ค่อยแน่ใจนะ สมมติเราเปิดกราฟราคาน้ำมันประกอบไปด้วยนิดนึง เนี่ยราคาน้ำมันมัน ใกล้ๆเหมือนจะมันจะพุ่ง แล้วว่าข่าวพวกเกี่ยวกับซาอุมันก็มาเรื่อยๆแล้วว่าแบบว่าเอ้ยเขาจะดีเขาจะดีแบบนี้ ถ้าเกิดดูภาพใหญ่มันก็ยัง เอ่ออยู่ใต้โลก่อนหน้าชัดเจนนะ แต่ถ้าเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยแล้วหวังว่าเอ้ยเอาแค่แบบหกบาทไปเจ็ดบาท ประมาณนี้แบบลุ้นลุ้นไม่เกินนี้เท่าไหร่อ่ะ มันพอลุ้นไปไหว พอลุ้นไปไหว แต่ว่าอืมถ้าลุ้นแบบถือยาวรันกับเทนแบบสมัยก่อนเลยอ่ะตินมองว่าแบบยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ ถ้าเกิดจะรู้จริงๆต้องรอให้แบบมัน มัน corrective wave สองให้เสร็จก่อนว่าแบบมันเป็นโลยกออกข้างๆพักตัวไปนานๆเสร็จก่อนแล้วค่อยแบบมาลุ้นอีกทีหนึ่งตินว่าตัวนี้ถ้าชอบจริงๆก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้ ถ้าเป็นตินนะตินไม่รีบเท่าไหร่อ่าฮะ TIPCO นะไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ GPSC GPSC ก็เป็นธีมไฟฟ้านะ GPSC อือหือ เด้งสวนแรงเนาะแล้วก็ กราฟ ตรงเนี้ยมันเหมือนจะพักฐานในให้ก่อนหน้าได้แต่มันหย่อนมานิดนึงนะเวลามันหย่อนมานิดนึงมันจะดูเสียวๆเพราะมันจะดูเหมือนกำลังของ uptrend มันเริ่มอ่อนแอ อือหือ กำลังของ uptrend เริ่มอ่อนแอ รอบนี้มี diver นะจริงๆพอเวลาเราเห็นกำลังของ uptrend อ่อนแอเนี่ยเวลาเราซูมเข้ามาใน time frame เล็กอ่ะมันจะสัมผัสได้เลยว่าแบบมันจะมี diver เนี่ยตรงนี้มันจะเป็น diver แต่ว่าถ้าเกิดคนทางบ้านกราฟ day ชินๆแล้วว่าเขาเขาจะเห็นได้แต่ไกลโดยที่แบบ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมเข้ามาแล้วเวลามัน diver ครั้งที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอันนี้มัน diver ครั้งที่สองอีกเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะคล้ายๆว่ามันจะล้าไปเรื่อยๆหรือมันจะแผ่วไปเรื่อยๆอ่ะเออโอเคถ้าเกิดมันกลับมาเป็น conver เมื่อไหร่อ่ะโอเคเมื่อกลับมาแข็งแรงมันก็คือมันก็ตินก็เรียกว่ามันก็โอเคไปแต่ว่าอย่างเงี้ยเวลามัน diver มาปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า มันพลิกโผนะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรา มันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีอะไรเกิดขึ้นหรือทำทวีตอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาปุ๊บที่มันไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือเราอะแต่ว่ามันเวลามันหักอะ เวลามัน diver หลาย ๆ ที แล้วเวลามันหักทีมันจะลงแบบมันจะลงฟาดอะมันจะลงแบบมันจะลงสวนสวนแรงอะบางคนก็เลยแบบเออ diver แล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีของแล้วถือได้ แต่ถ้าไม่มีของติงก็ไม่ค่อยเชียร์ จริงๆแล้วจะพูดว่าช่วงนี้ถ้าเกิดใครไม่มีของก็ไม่ค่อยเชียร์ซื้อเท่าไหร่ มันจะได้แค่บางบางตัวเท่านั้นที่ยังพอซื้อได้ที่มันยังเป็นต้นเบรก จากการ corrective แต่ว่าตัวที่ลอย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 ๆแล้วแล้วยังไม่มีพักตัวมันจะมีความเสี่ยงมันจะลงฟาด BANPU นะ จริงๆธีมของช่วงนี้ก็คือต้องอยู่กลุ่ม inert เข้าไว้ inert ตัวไหน ก็มีโอกาสได้ตังค์หมด ถ้าเกิดเราจะเทรดเอาตังค์นะ อือหือ BANPU นี่คือ laggard สุดขีดเลยนะ เนี่ย คือชาวบ้านก็ขึ้นมาตั้งไกลแล้วของมันยังยัง ตอกแตกอยู่เลย อ่าฮะ วันนี้มันลิ่งนะ แต่ว่ามันลิ่งแบบลิ่งลิ่งแบบลิ่งแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดสมมติว่าให้ตีนเดาอ่ะ แบบเนี้ย คือ ถ้ามันจะไปนะพรุ่งนี้มันต้องเปิดกระโดดข้ามไหมนี่เลย กระโดดข้ามหกบ่ายหกเลย ก็คือแบบเป็น break away gap แล้วก็เดินหน้ายาวเลย สมมุติว่าพรุ่งนี้ แบบ เอ ที โอ ตอนเช้าอ่ะ volume มหาศาลอ่ะ มหาศาลนี่คือมหาศาลเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเป็นปกติอ่ะตินจะชอบใช้ ใช้ไกด์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ของ volume เมื่อวาน สิบเปอร์เซ็นต์ของ volume เมื่อวานเท่ากับ เอ ที โอ ไปเลย สมมุติว่า volume เมื่อวานเนี่ยมันวันเนี้ยก็คือ วันนี้จะเป็นเมื่อวานของวันพรุ่งนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเตนเงี้ยวันนี้มัน volume มัน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านเงี้ย ถ้าพรุ่งนี้เปิดมา เอ ที โอ นะ แค่ เอ ที โอ อย่างเดียว ยี่สิบเจ็ด ล้านอ่ะ ตินจะตามด้วยมุมมองของ Day Trade แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันแผ่วกว่านั้นน่ะ แผ่วกว่านั้นน่ะ หรือเปิดกดลงมา จะยังไม่ซื้อ จะยังไม่ซื้อ จะรอ จะรอที่ราคาหนาแน่นสุดของวันนี้ ราคาหนาแน่นสุดของวันนี้ก็คือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุด เอ้ย ไม่ใช่เป็น BANPU เอ้า อ้าวกลายเป็นหนาแน่นสุดตอนห่อ เออ ถ้าเกิดหนาแน่นสุดตอนห่ออย่างนี้ไม่น่ามีปัญหานะ จริงๆน่าจะเปิดกระโดด เพราะว่า เออเรียกว่าไงอะราคา last เป็นราคาโหมด น่าจะไปทางขวาแหละ ถ้าเกิดสมมุติว่า ให้ให้วัดอ่ะ อ๋อ มันคือราคาลิงไม่ได้ราคาห่อ ถ้าถ้าแบบนี้คือ ถ้าแบบนี้คือแบบ เออตินไม่ได้ดูสตรีมมิ่งอะตินมาเห็นอีกทีตอนเป็นตัวหนังสือสีฟ้าไปแล้วเลยไม่ได้ดู คือแบบนี้คือมันลิงแบบ ลิงยัดอะลิงแบบว่าโดน โดนยันบิดอะแบบนี้พรุ่งนี้ก็มีโอกาสเปิดกระโดดแน่เลย ค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะชัวร์นะ แต่ว่าด้วยความชัวร์อันนี้มันต้องมันต้องวัดเป้าไว้ดูนิดนึง วัดเป้าไว้ดูนิดหน่อย ต้องขอดู day กับหกสิบเนาะ เวลาเราวัดเป้าเราต้องดูสองเป้าเลยนะว่าเป้าของ major กับ minor มันคือเท่าไหร่เพราะว่ามันขึ้นมาหลายหลายชุด มันขึ้นมาหลายชุด อือหือ อันนี้คือเป้า major นะ เจ็ดจุด เจ็ดจุดหนึ่งหก แล้วก็เป้าของ minor คืออันนี้ น่าจะเจ็ดเท่านี้ เจ็ดจุดสามสี่ เนี่ย เจ็ดจุดสามสี่ ใกล้ๆกับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ของ Time Frame Day พอดี เนี่ยจุด เจ็ดจุดสามสี่ เจ็ดจุดสี่ แถวๆเนี้ยเนาะ ถ้าเกิดเป็นตีนแถวๆเนี้ย น่าจะมีแรงปะทะ พอถึงแรงปะทะถ้าเหลือเราค่อยดูอีกทีว่ามันจะเอาไงนะคะถ้าเกิดสมมติว่ามันผ่านผ่าน เจ็ดจุดสี่ ขึ้นไปแบบปลิวไปกระดาษไปเลยนะ เราก็อยู่นิ่งๆ แค่นั้นเอง เพราะมันมีโอกาสจะไปเป้าถัดไป ถ้าเป้าถัดไปก็น่าแปดจุดห้า อือหือ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิด day trade เราก็ต้องดูหน้างานกับดูแนวปะทะประกอบ คือให้เรามีแนวปะทะในใจนะ ไม่ใช่แบบว่าถือดุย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 ไปเรื่อยๆอ่าฮะ BANPU ไม่น่ามีอะไรนะ ถ้ามีของอยู่แล้วก็แปลว่ารอรับตังค์อ่ะถึงว่า อ่า CPF CPF นี่จริงๆตินนี่ มันเป็น จริงๆแล้ว CPF อ่ะมันมันจะเป็นตัว main ของคนที่แบบว่าเทรดแบบคล้ายๆแบบ position trade อะเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ อ่าปันผลสูง ปันผลสูงแล้วก็ความแน่นอน ความแน่นอนค่อนข้างสูง ความแน่นอนในการเก็งกำไรค่อนข้างสูง ถ้าเกิดเป็นสายที่ที่ไม่รีบมาก ไม่รีบมาก เพราะ range ของ พี อี กับ range ของ พี บี วี เนี่ย ชัดเจน ชัดเจนแปลว่าแบบว่ามันจะอยู่ range นี้ที่ ยาวๆอ่ะ ยาวๆ แล้วก็หุ้นไม่ค่อย growth เท่าไหร่ ถ้าถ้าถามจริงเนี่ยราคาหุ้นมันไม่ค่อย growth เท่าไหร่ แล้วก็เป็นหุ้นแบบ low vol low vol ที่แบบว่าเทรดลงทุนได้ง่าย แล้วก็เทรดตาม range ได้ง่าย fundamental แข็งแรงมากๆ มากๆ อืม เราดูงบ CPF นิด ว่ารอบใหม่มันมาหรือยังครับบ้านตอนนี้ต้องดูงบไปด้วยทุกตัวนะครับ ยังไม่มา ยังไม่มา งบรอบเก่า drop ไปนิดหน่อย แต่งบรอบใหม่ก็ ไม่น่ามีปัญหาเขาเพราะว่า ธีมอาหารก็ยังดี อาหารก็ยังดี จริงๆแล้วนี่ถ้าพูดตามตรงนะ ตั้งแต่ก่อนโควิดกับหลังโควิดนี่ราคากลับมาเท่ากันแล้ว มีหุ้นแค่ไม่กี่ตัวนะ ที่ก่อนโควิดกับหลังโควิดราคากลับมาเท่าเดิม อือฮึหนึ่งในนั้นคือ CPF เวลาเราจะถือยาวตัวหนึ่งอ่ะ หุ้นที่เป็น defensive stock อะมันจะดู มันจะดูดีกว่าหุ้นที่มันเป็นแบบเก็งกำไรนะ อือฮะ เราควรมีติดพอร์ตไว้บ้าง อือฮึแล้วพอร์ตเรามันจะไม่ค่อยแบบ พอร์ตเรามันจะไม่ค่อยตื่นเต้น เวลาซื้อขายก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าถ้าถ้าตราบใดที่ยังไม่เบรกยังยังไม่ breakout ด้านบนตรงนี้นะตราบใดที่ยังไม่ breakout ด้านบนตรงเนี้ย อ่าฮะ range ของ พี อี กับ พี บี วี จะใช้จะใช้ต่อได้ยาวๆ เนี่ย เนี่ย พี บี วี หนึ่งเท่า แล้วก็ พี บี วี ประมาณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ พี อี ประมาณ สิบสอง พี อี ประมาณ สิบสอง แล้วก็ พี อี สิบหก เท่า เราก็เทรดแค่นี้ครับ แล้วก็รอไป ลงมาก็ซื้อ ลงมาก็ซื้อ ซื้อ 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 ขึ้นไปแพงๆ แล้วก็ขาย ขาย ขาย แค่นี้ครับ อ่า เพราะว่า เอ หุ้นไม่ค่อย growth เท่าไหร่แล้วก็ range ของ พี อี กับ พี บี วี อยู่โซนต่ำตลอด คือต่ำตลอดยาวเลยมันไม่ได้ไปยกเว้นว่าสักวันหนึ่งแบบเอ้ย CPF มีข่าวนู่นนี่นั่นไปลงทุนเพิ่มแล้วทำให้มันเป็น big trend อ่ะถึงตอนนั้น range ของ พี อี มันจะเปลี่ยนแล้วตอนนั้นเราก็ไปเทรดแบบปรับสไตล์ไปเทรดเป็นเป็น trend follow ปกติ BAM เนาะ BAM ก็ยัง ออกข้างๆไปอยู่เนาะจริงๆมันเป็นตัวขึ้นตัวแรกๆอ่ะตอนนี้มันก็พักตัวออก ออกด้านข้างไป ออกด้านข้างไปแบบนี้ตรงนี้มันแหย่ฟอไปสองครั้งคราวก่อนติงก็ คือพูดไงดีอะคราวก่อนมันชนเป้าของของเทคนิคอในสินเล็กอะ ไปทีนึงอะ อ่าฮะเนี่ย คราวก่อนอะ คือตอนที่มันเบรกตอนแรกอะติงกะแล้วว่ามันไม่ไปอ่าฮะเพราะว่ามันชนเป้าเล็กเวลามันชนเป้าเล็กอะ ชนแล้วลงเลยแบบนี้ยังดีนะคือแบบเอ้ยชนปุ๊บลงอย่างนี้พักตัว มันยังพอแบบโอเคแค่นี้เราก็รอให้มันคืนรอบแค่นี้เอง รอให้มันคืนรอบว่าแบบเออมันจะคืนอันไหนแต่ว่าถ้าให้ดีอ่ะเวลามันคืนรอบมันต้องหลุดโลก่อนหน้าให้มันเห็น C แบบ C จะจะนะ C จะจะก็คือแบบมันน่าจะเป็น ประมาณนี้ เนี่ย เนี่ย มันควรจะหลุดลงโลก่อนหน้านี้แล้วก็ลง C อันเนี้ยแล้วถ้าเกิดมันจะกลับไปขึ้น เดี๋ยวมันจะทำ C fail ตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราค่อย buy buy เป็น swing trade ก็ได้อ่าฮะถ้าเกิดสมมุติว่า ฟินยังมานะ อ่าฮะแต่ฟินก็ยังดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะมานะฟินฟินยังดีอยู่เพราะว่างบก็ยังดีอยู่ อือฮึ ฟินยังดีอยู่งบก็ยังดีอยู่ เอ็ม ที ซี ก็มามั้งวันนี้ อือฮึ เนี่ยมันก็จ่อจะเบรกขึ้นวันนี้เห็น trigger อามานาแป๊บๆอืมอามานาเบรกอืม บางทีตินไม่ได้ซื้อแล้วแบบว่าเปิด trigger ดูทั้งวันแล้วก็แบบว่าเออฟินมาอะไรมาอะไรเงี้ยบางทีเลยไม่ได้เปิดเนี่ยมารอเปิดพร้อมกันเนี่ยตอนคนทำการบ้าน อือหือ แต่เนี้ยเป็นตัวเล็กตัวเล็กนำเนาะ ตัวเล็กนำก็จริงๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับมันอยู่ที่ตอนนี้กราฟส่วนมากมันจะอยู่ที่เซตแล้วเซตตอนนี้จะขึ้นกับ inert จริงๆอ่ะตินไม่ค่อยเชียร์ให้ไปลุ้นตัวอื่นเท่าไหร่อ่ะมันถ้าเกิดจะลุ้นจริงๆอ่ะให้เราไม่เหนื่อยอ่ะ ตินจะชอบพูดเขาว่าแบบถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เรารู้ key อ่ะว่า ว่า ว่าเซตอ่ะ อืมเล่าไงดีนะ set set เนี่ยมันคงเขาเรียกว่าปู่ใช่ไหมปู่ปู่เนี่ย ปู่เนี่ยประกอบไปด้วยหุ้นหุ้นทุกตัวในตลาดอ่ะโอเคหุ้นทุกตัวในตลาดเนี่ยหรือทุก sector ในตลาดทุก sector นะ sector หนึ่ง Sector หนึ่ง sector สอง sector สาม sector สี่ sector ห้า อย่างนี้นะ อ่ะ สมมุติว่าปู่เนี่ยจะขึ้นได้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับแต่ละ sector ช่วยกัน ทีนี้เนี่ยในแต่ละ sector ที่ช่วยกันเนี่ย ถ้าเกิดเราอ่าน key ของ sector ออกนะว่า sector ไหนจะเป็นตัวที่พาเซตขึ้น แล้วเราเข้าไปเก็งกำไรกับตัวนั้น กับ sector นั้น มันจะทำให้เราไม่เหนื่อยแรง หมายถึงอะไร เรา bet เกมแค่เกมเดียว ถ้าเราชนะเซตจะขึ้นด้วย ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราจะชนะไปเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเล่นใน sector ที่มัน sector รองที่ที่ที่ไตรมาสเนี้ยไม่ได้เป็น key ไม่ได้เป็น keyword อ่ะไม่ได้เป็น key success สมมติว่าเราไปเล่นอยู่ sector เนี้ย sector เนี้ยไม่ใช่ key สมมติว่า sector นี้ไม่ใช่ key นะ เราต้องรอให้เซตขึ้น แล้วตัวของเราถึงจะขึ้น มันจะกลายเป็นเรา bet อะเกมซ้อนเกมอยู่ ซึ่งมันซึ่งเวลาเรา bet เกมซ้อนเกมเนี้ย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า sector นี้มันคือ sector อะไร แต่เราลุ้นให้เซตขึ้น แล้วก็ sector ของเราจะขึ้นตาม ถ้าอย่างเงี้ย มันจะเล่นเกมแบบคล้ายๆ แบบเกมตามหลังนิดนึงอ่ะ เกมตามหลังนิดนึง ถ้าเป็นตินเนี่ยตินจะหา key ของอันนี้ให้เจอก่อน แล้วตินจะ bet ที่ sector นี้ไปเลย แล้วตินจะได้ไม่ต้องไป bet SET แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา bet อันนี้ไม่เจอ แล้วเราไป bet อันนี้เราต้องลุ้นให้เซตมันขึ้น อือหือโอเค วันนี้ก็เกินโควต้าแล้ว ต่อไปเดี๋ยวติน ถ้าเกิดตินปิดคอมเมนต์ไม่ทันนะ เดี๋ยวตินจะดูให้ทุกตัวเลย ตินกลัว ตินกลัวคน ตินกลัวคนรอดูคลิปแล้วรอดูเกอร์ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ